สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ อำเภอนาแห้วนะครับ จังหวัดเลยนะครับ นี่จะเป็น แลนด์มาร์คแห่งใหม่เป็นแหล่งท่องเที่ยว แห่งใหม่นะครับ ใน อำเภอนาแห้วครับ นี่ครับเพื่อนๆ ภูทอกบ้านลาด อำเภอนาแห้วครับผม จะเป็น ลานกางเต็นท์นะครับ นี่ครับเพื่อนๆ แต่วันนี้ ไม่มีไม่มีนักท่องเที่ยวมาครับ แล้วก็ร้านค้า ร้านค้าอะไรเขาก็ปิดครับ นักท่องเที่ยวก็ไม่เที่ยวไม่มาเที่ยวนะครับ น่าจะ มาในช่วงเทศกาลนะครับ นี่ก็จะเป็นวิวนะครับ วิวบ้านลาด วิวอำเภอนาแห้วนะครับ นี่ครับ สวยงามมากครับผม จะมองเห็นภูเขาสลับซับซ้อนนะครับ นี่ครับผม ถ้าใครมีโอกาสผ่านมาจังหวัดเลยนะครับ ก็แวะเข้ามา ชมได้นะครับ ที่บ้านลาดอำเภอนาแห้วนะครับผม บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะครับผม สวยงามครับ ทางขึ้นมาก็ โคตรโหดมากครับ มาชม ลานกางเต็นท์นะครับ ภูทอกบ้านลาดนะครับ ในมุม สามร้อยหกสิบ องศาครับผม กับ ธรรมชาติที่สวยงาม วิวสวยครับ นี่ครับผม ล้อมรอบไปด้วยภูเขานะครับ มันก็จะมี แอ่งน้ำด้วยนะครับ สวยงามครับ มาแวะมา กางเต็นท์พักแรมได้ครับ ภูทอกบ้านลาด ที่อำเภอนาแห้ว ครับผม